วันที่ 6 ธันวาคม 67 ร้อยตำรวจเอกกวีวุฒิบุญเรือง ร้อยเวรสภ.เมืองระยอง ได้รับแจ้งเกิดเหตุเพลิงไหม้ศูนย์เด็กเล็กบ้านทับมา หมู่ 4 อ.เมืองจังหวัดระยอง จึงประสานรถดับเพลิงเทศบาลตำบลทับมาหน่วยกู้ภัย สว่างพรกุศลเดินทางไปตรวจสอบทันที เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุ ซึ่งเป็นศูนย์เด็กเล็กภายในห้องเรียนพบมีควันไฟ และเปลวไฟกำลังพวยพุ่งออกมาเจ้าหน้าที่ดับเพลิง จึงรีบฉีดน้ำสกัดเพลิงทันที โดยใช้เวลาประมาณ 30 นาทีเพลิง จึงสงบลงโดยไม่พบผู้เสียชีวิต และบาดเจ็บตรวจสอบความเสียหายพบว่าภายในห้องถูกไฟไม่เสียหายรวมทั้งอุปกรณ์การเรียนและหนังสือเรียน ส่วนเด็กนักเรียนทั้งชายหญิงอายุ ระหว่าง 1-3 ขวบประมาณ 100 คนได้ถูกครูช่วยกันอพยพออกมาจากห้องที่ถูกเพลิง ไม่ซึ่งนักเรียนต่างยังอยู่ในอาการตื่นตระหนก โดยมีผู้ปกครองมารับบุตรหลานกลับบ้านไปแล้ว ด้านนางสาวณติรัตน์เชิดชูอายุ 46 ปี ผู้อำนวยการศูนย์เด็กเล็กบ้านทับมาได้กล่าวว่าก่อนเกิดเหตุนักเรียนกำลังเตรียมตัวกลับบ้านแต่จู่ๆกลับมีเสียงระเบิดดังขึ้นแล้วไฟฟ้าก็ดับลง หลังจากนั้นมีเปลวไฟและควันไฟพวยพุ่งขึ้นบริเวณปลั๊กไฟจึงรีบให้ครูช่วย กันอพยพนักเรียนออกจากห้องเกิดเหตุทันที พร้อมทั้งโทรแจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยดับเพลิงโชคดีที่เด็กปลอดภัยทั้งหมดทุกคนส่วนสาเหตุ คงจะเกิดจากระบบไฟฟ้า เพราะเสียงระเบิดดังจากจุดดังกล่าว เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่า เกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร แต่ถึงอย่างไรคงต้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานจังหวัดระยองเข้าตรวจสอบเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง และสรุปมูลค่าความเสียหายต่อไป